น้องเค้กเป็นอะไร <laughs> น้องเค้ก มาเอาออกให้ ดูสิเอา นี่ ก้านอะไรติด <laughs> ก้านมะเขือเทศนะคะ เค้กหาอะไรกินอาหารหาอาหารนกกินเหรอลูก หาอาหารนกกินเหรออาหารนกกินเหรอ วันนี้พี่ฝนมาเก็บ ส้มนี่มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะเลือกลูกสุกๆ เพราะว่าลูกที่ยังไม่สุกเราจะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ให้มันเหลืองจริงๆนะคะ อันนี้มันมี เหลืองแบบผสมเขียวอยู่นะคะ When it drop โอเค นี่ดูก้านนี้นะคะ ยังเขียวหมดเลย เขียวตลอด นะ It's all green art this one
Mm-hmm.
still small maybe it stay small like this or get bigger.
It'll get big. It'll get bigger.
We don't know, but last year it's small like this, but this year it's get bigger because we cut some branch off, right? ปีนี้พี่ฝนตัดกิ่งออกเยอะนะคะ เพราะคิดว่าเป็นส้มอื่นนะคะ ก็เลยมีนิดเดียวเลยปีนี้ มันก็เลยลูกที่เหลือก็เลยใหญ่นะคะ นี่น่ารักน่ารักลูกนี้ ลูกนี้ อึ๊บว่ายร่วง เนี่ยอย่างลูกนี้มันยังเขียวอยู่เลยนะคะ ตรงเนี้ยเห็นไหม ยังไม่ค่อยสุกมาก แต่ก็กินได้แล้ว ปุกกี้ เอาส้มมาเอาปุกกี้ ปุกกี้ตกใจนะคะ ปุกกี้ตกใจไปแล้ว ปุกกี้ส้ม ลูกนี้สุก อันนี้ใหญ่ เอาในนี้นะ นี่ อาร์ตนะ This one too, right? Not just one. Some small, some big นะ Some small, some big. Look at this. The small one kind of ripe before the big one. This one. Okay. อันนี้ก็ลูกเล็กนะคะ นี่ยังไม่สุกเลย How about this one? <laughs> ส้ม ส้มให้เค้กกินไหม เค้กกินส้ม เอาส้ม เฮ้ย วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะ ออกมาเดินเล่นได้